สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำแปลง นะครับ แปลงผัก เราจะทำแปลง ที่ความกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร นะครับระยะห่างร่องก็อยู่ที่ ประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับเนี่ยฮะ ผมก็จะทำการ ปักหลักไว้ฝั่งนี้เพื่อที่จะให้ เป็นแนว เล็งนะครับเป็นแนวเล็ง ระยะ ระยะของ ระยะที่ปักเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเดี๋ยวเราจะวิ่ง วิ่งตรงมาตรงหลักเนี่ย นะฮะ แล้วมันก็จะเกิดร่อง ตรงกลาง นะเป็นร่องเดิน แล้วแปลงเนี่ยมันก็จะยุบลงมาเหลือฝั่งละ นะ เหลือแปลงเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเดี๋ยวเราจะวิ่งจากฝั่งโน้น วิ่งมาผมจะมีไม้วัดอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาให้เพื่อนๆได้ดู ไปครับ อ่า ก็เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม เราวิ่งมาปุ๊บเราก็จะ ได้แปลง นะอาจจะดูไม่ชัดเนาะอาจจะดูไม่ชัดเพราะว่าดินมันเป็นสีเดียวกัน นะครับ เอ่อร่องเนี่ยมันยังมี ความลึกที่ยังไม่พอ เดี๋ยวผมก็จะวิ่งซ้ำอีกสักรอบหนึ่ง นะสาดดินขึ้นมา บนแปลง นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ชัดเจนไหมฮะ นี่ครับ ผมจะใช้ ผมจะใช้ไม้เป็นตัววัด นะครับ อ่า ตรงนี้แล้วกัน อ่ะแปลงนี้ ผมจะใช้ไม้เป็นตัววัด ไม้อันนี้มีความยาว ความสูงที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ก็คือเท่าจมูกผมอะผม แล้วก็เวลาทำแปลงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรก็อยู่ที่หน้าอก นะอยู่ที่หัวนมพอดี นะเราก็จะวัด เนี่ยฮะ ขอบ ขอบด้านบนของแปลง นะมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งเมตรยี่สิบพอดีเป๊ะนะครับเมตรยี่สิบพอดีเป๊ะ นะ เอ่อเวลาที่เราจะทำการ วัด ระยะที่เราจะเล็งว่าเราจะ ให้มีความกว้างของแปลงเท่าไหร่ก็คือ เราจะวัดที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร นะหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรสมมติตรงนี้เราจะวัดจากขอบร่องตรงนี้ นะครับขอบด้านบนนะฮะ เราก็จะ มาร์ค ตำแหน่งไว้นะครับ เดี๋ยวเวลา ไอ้เครื่องพรวนดินเครื่องสาดดินของเรา นะครับเขาจะวิ่งมาตรงกลาง นะวิ่งมาตรงกลาง ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดร่อง นะครับมันก็จะหักออกมาฝั่งเนี้ย เอ่อสามสิบ นะสามสิบเซนติเมตรฝั่งโน้นสามสิบเซนติเมตรนะฮะระยะห่างร่องก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนเนาะห้าสิบประมาณนะฮะประมาณนั้น นะครับ ไอ้ไอ้ร่องร่องร่องที่เราเดินเนี่ยนะประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนด้านบนหกสิบเนาะ ด้านล่างก็ประมาณห้าสิบ นะครับเป็นทางเดินแล้วแปลงข้างบนเราก็จะเหลืออยู่ที่เมตรยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้สักกี่ร่องนะฮะประมาณสักกี่แปลง ก็ไม่น่าจะเกินหกแปลง นะฮะเท่าที่ดูก็ ก็คงไม่เกินหกแปลง นะจะจะจะน่าจะพอดี นะครับ ความกว้างของแปลงที่เมตรยี่สิบเนี่ยก็ ไม่ไม่กว้างเกินนะครับไม่กว้างเกินถ้าเมตรยี่ถ้าหนึ่งเมตรก็อาจจะแคบไปนิดนึง นะถ้าเราทำงานอย่างเงี้ยเมตรยี่สิบเนี่ย เราก็จะเอื้อมถึงตรงกลางนะ เอื้อมถึงตรงกลางแล้วก็ ฝั่งโน้นก็จะเอื้อมถึงตรงกลาง นะ หรือใครจะเอาเมตรหนึ่งก็ได้นะครับใครจะเอาเมตรหนึ่งก็ได้ ก็ ถ้าเมตรหนึ่ง เราก็จะต้องวัดไม้เนี่ย ทีแรกอ่ะ เราก็จะต้องวัดอยู่ที่ เอ่อ ถ้าเมตรหนึ่งเราก็จะต้องหักออก ฝั่งหนึ่งยี่สิบ เอ่อสามสิบเซน นะฮะก็อยู่ที่หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรสามสิบ นะครับไม้เราก็จะวัดที่เมตรสามสิบ วัดระยะที่เมตรสามสิบเราก็วิ่งผ่าตรงกลางปุ๊บเราก็จะเหลือแปลงที่หนึ่งเมตรพอดี นะครับหนึ่งเมตรพอดี เดี๋ยวเราก็จะวิ่ง ซ้ำในร่องอีกครั้งหนึ่งสาดดินขึ้นมานะครับ มันก็จะพอดีนะฮะ มันก็จะเกิดแปลงที่ สวยงามเนาะ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่เราก็จะต้องมี เครื่องมือนะครับ ในการทุ่นแรง นะ ไม่ใช่ว่าเราจะ เกษตร ผสมผสานเกษตรอะไรนะ เอ่อ เกษตรพอเพียง นะครับ เกษตรพอเพียงเอ่อจะ ต้องใช้จอบใช้เสียมมันไม่ใช่นะฮะมันจะเหนื่อยเนาะเพราะฉะนั้น เวลาเรา <coughs> ทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องทำให้แบบ ทุ่นแรงให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า สมัยนี้มันไม่เหมือน เมื่อก่อนเนาะที่จะต้องมาใช้จอบเนี้ยถ้าเราใช้จอบเนี่ยพรวน กี่วันครับเนี่ยแปลงเนี้ยเนาะแล้วก็ กว่าที่เราจะแบ่งทำร่องเนี่ยนะครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบนาทีมั้งครับนะ สิบ สิบนาทีเนาะกว่าที่เราจะทำแปลงทำแต่ละแปลงได้เนาะนะสิบถึงยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นมันจะเหนื่อยเนาะ แล้วมันจะท้อซะก่อนเพราะฉะนั้นเราใช้เครื่องเนี้ยเครื่องทุ่นแรง นะอาจจะลงทุนกันนิดนึงในช่วงแรกๆเนาะ ก็ แต่ว่าก็ใช้ได้ระยะยาวแล้วก็เบาแรงเรา ทำให้เรา เอ่อมีความรู้สึกที่อยากจะทำอีกนะครับนะ โอเคเดี๋ยวทำเสร็จแล้วยังไงผมจะ อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชม นะครับ แปลงน่ะสวย แต่ผักจะสวยตามหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะนะอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ก็ พาเพื่อนๆมาชมเนี่ยในช่วงยามเย็นตอนนี้ก็ สิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกา กว่าๆแล้วนะฮะกว่าๆแล้ว ก็ ค่ำแล้วเนาะตะวันเริ่มตกดินละ นี่